โอ้ทุกคนคะ มันคือกางกวย เย้ยินดีด้วยคุณทำสำเร็จที่คุณบอกมาคุณ อีมะกะลอง เขาจะตัดหน้าม้า
ก็วันนี้เราแนะนำตัวกันก่อนละกัน
โอเค
สวัสดีครับคิวครับ
พิธีกรค่ะ
เอ่อแป้งค่ะ
ดาราดารารัตน์ค่ะ
อ่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนดารารัตน์
เอาละ
เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์
แห่งชาติ
แห่งชาติถูกไหม
ถูกถูก
ใช่
ถูก
เออก็คือวันนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนคร
ใช่ ซึ่งสวยมากเมื่อกี้เข้าไปดูข้างหน้ามาแล้ว
ใช่แต่ว่าตรงนั้นเขาไม่ให้เข้าไปถ่ายคลิป
เขาไม่ให้ถ่ายเออ
เออ
ถ่าย
คือขอเล่าก่อนว่าข้างในอ่ะ คือมันมีที่เป็นประติมากรรมที่เป็นปลาใช่ไหม แล้วมันมีจอทีวีที่มันแสดงแบบว่าคลิปนู่นนี่นั่น
อ่า
ซึ่งคลิปนั้นเป็นคลิปทอดปลา
อนุรักษ์กี่โมง
ก็เลยงง อะไรกี่โมง
เอาเชฟป้อมมาบอกหน่อยเอาเชฟป้อมอยู่ในคลิป
เป็นการ ถ้าเราดูปลาแล้วเข้าใจให้อ่านข้างๆคำว่า
อ่าฮะ
อาฮะ
อ่าโอเค เดี๋ยวเราแปะภาพนะคะ
เออเดี๋ยวเราต้องเข้าไปถ่ายใหม่อ่าโอเคอ่าก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าโอเค
ไม่ค่ะ อุ้ย
เรามีคำถาม
เราเจอช้างช้างตัวใหญ่มาก
ว่าตรงนี้คือตัวอะไรคะทุกคนเดิน
ช้างไอ้เหี้ยมันต้องไปดู
เดินตามเข้ามาค่ะ
อุ้ยพูดคำหยาบไม่ได้ลืมเราต้องไปดูข้างหน้าหรือเปล่า
อันนี้คือตัวอะไร
อันนี้เราจะมาประกวด
ทุกคนคะ ทุกคนให้คำตอบเราทีได้ไหมคะ อ๋อทุกคนคะ มันคือกางกวย
คือเลยนะ
กางกวย
เอ้ย
อุ้ยคนสอนเขาเก่งเหรอทุกคนเลย
จริงเนาะ
อืมคนตัดโคตรเก่งอะ
ดูแบบ ขี้เกียจทำบอก
เออ
ข้างในมีอะไร
อืมอาจจะมีสมบัติ
อะไรอ่ะ อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ภายในจัดแสดงโบราณวัตถุ ศิลปะ และสิ่งของที่สะท้อนประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทย ในสมัยก่อนที่นี่คือพระราชวังบวรสถานมงคล หรือว่าวังหน้า ซึ่งถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง และถูกปรับเปลี่ยนให้กลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็อยู่แบบในสถานที่แล้วเนาะ แล้วก็บางที่เนี่ยเขาห้ามถ่าย แต่ไม่ได้บางที่หรอกส่วนใหญ่เขาไม่ให้ถ่ายให้ถ่ายเป็นแบบ ให้ถ่ายแบบภาพนิ่งเนาะ เราก็เลยแบบถ่ายมาไม่ได้เนาะ แต่ว่าด้านในเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้มาเนาะ เพราะมันสวยมาก แบบอะไรที่เราไม่เคยได้เห็นเราก็ได้เห็น อย่างเช่น ปลา
อะไรนะ
ปลานิล
คืออะไรนะ
ยังคงอยู่กับปลาอยู่
ปลานิล ปลานิลตัวใหญ่มากเอาจริงมันสวยมากเลยทุกคนก็แบบเป็นอะไรที่แบบ
เราจะบอกว่าของส่วนใหญ่ข้างในอ่ะเป็นของจริงเกือบหมด
อืม
จะมีแค่บางอย่างที่แบบว่าอย่างเช่นช้างเนี่ยเขาเอามาจริงๆไม่ได้เนาะ
ก็สะ
ถ้าเป็นช้างจริงก็ อาจจะ
เปื่อยไปแล้วอะคือยุ่ยอะตั้งแต่สมัยไหนเนี่ยสุโขทัยเปล่าหรือยังไง
ตอนนี้อาจจะกลายเป็นช้างแดดเดียวไปแล้ว
ใช่
เออ
ก็นั่นแหละทุกคนก็แบบหลายอย่างที่มันเป็นแบบของจริงเนาะอย่างแบบ
อืมสวยมาก
อย่างแบบผ้าสบายอะไรเงี้ยทุกคนแบบเป็นของจริงแล้วเป็นผ้าที่แบบปัจจุบันเนี่ย
ไม่ใช้กันแล้ว
ใช่ไม่ใช้แล้วก็ไม่มีขายแล้ว
แล้วก็ไม่มีใครที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรแบบว่าคิดจะเอามาทำใหม่เนาะอย่างเช่นแบบว่าลายของระนาดนู่นนี่นั่นที่
ใช่
มันมันรู้สึกมันเก่ามาก
มันมันเก่าเนาะ ใช่
เออ
แล้วว่าแบบว่า ไม่น่ามีใครเอามาทำแล้วอะ
อืม
อืม
ซึ่งมันสวยจริงๆอยากให้มา
สวยมาก
ก็เป็นของเก่าที่แบบบางอันก็ตั้งแต่อยุธยาบางอันก็เป็นช่วงตอนต้นใช่
ซึ่ง รัตนโกสินทร์ต้นรัตนโกสินทร์
มัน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 ก็เก่ามากแล้วก็น่าจะหาดูที่อื่นไม่ได้แล้วแหละ
คือประวัติศาสตร์ไทยอะทุกคน หลายๆคนเด็กๆอาจจะมองว่ามันน่าเบื่อเนาะ
ใช่
แต่จริงๆถ้าเรียนในห้องอะมันน่าเบื่อแต่ว่าถ้าเราลองมาสัมผัสแบบว่าจริงๆเราจะรู้สึกว่า
น่าสนใจมาก
อืมตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลงอะเข้าใจปะ
คือมันตื่นเต้นนะเวลามาเจอของจริงอ่ะ
โอ้
แบบดูแบบอุ๊ยอันนี้ไม่มี
มันโคตรจะเลิศอะ
อืม
เออ
มันโคตรจะจึ้งอะคุณแม่คุณแม่ต้องมาดู
อันนี้ก็คือน่าจะเป็นพื้นที่ที่สเปซที่เราสามารถถ่ายคลิปได้
เออ
ใช่
อืม
ที่เดียว
ซึ่งแบบว่า
ใช่
ตอนนี้ที่เรานั่งอยู่ก็คือเป็น ในหมู่พระวิมานไม่รู้ว่าตรงนี้ชื่อพระที่นั่งอะไรแต่ว่า ก็นั่นแหละข้างในนี้
เช็คอินปะ
ซึ่งข้างในเนี้ยใหญ่มากทุกคนมันแบบมีชั้นสองด้วย
เดินไปทะลุถึงบางบอนอะ
ฮะ
แต่นี่อยู่สนามหลวง
เออเออ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วเพราะหิวมากคุณแม่หิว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 โว้ย
อันนี้น่าจะ
คนสนุกอ่ะ
สนุกจริงๆสนุกจริงๆไม่มีเล่น
มึง อุ้ยอุ้ย
อุ๊ยนี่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  อ่ะอ่ะอ่ะ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
เย้ยินดีด้วยคุณทำสำเร็จพี่ครุฑบอกมาพี่ครุฑ
นี่ค่ะ
พี่ครุฑบอกมา อีมะกับลอง เขาจะตัดหน้าม้า
หน้ามันเข้าหรืออ๋อเจ้า มันพูดอย่างไร
ทำไมมึงว่าจะอี
เรามาพูดถึงที่นี่ดีกว่าที่เราเดินมาเป็นยังไงบ้างแต่ละแบบ แต่ละที่ข้างในที่เราไปเดินดูมา
คือจริงๆเอาประทับใจนะมาครั้งแรกแล้วแบบว่า คือมันสวยอะอย่างที่บอกไปว่ามันสวยมัน มันทัชอุ๊ย เขาไม่ตลกมุกเราหรือเปล่า เขาเลยบินมาแบบนี้
อ๋อกล้ากล้ากล้าเข้ามาดู
ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์
ไม่ใส่เอฟเฟกต์ อ่ะคือ อย่างอะไรที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นที่นี่ อย่างเช่นผ้าที่มันเป็นผ้าที่เขาใส่จริง ๆ ในสมัยนี้แบบว่าที่เรายังไม่เกิด หรือเราเกิดแล้วแต่เราตายมาแล้ว แล้วมาเกิดอีกรอบนึงก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
นะคะ
ผ้าผ้าผืนนั้นอาจจะเป็นเราที่ใส่แล้วเราก็ตายแล้วเราก็มาเกิดใหม่ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเกิดใหม่หรือว่าเราตายไปแล้วก็ไม่ได้เกิด
เออ เออแล้วคือจะบอกว่า
ใช่
ทุกแบบว่า ทุกอย่างที่มันแบบว่าอยู่ในยุคนั้นสมัยนั้นนะเช่นแบบว่าถ้วยดาบนู่นนี่ที่ใช้ในการรบหรือว่าเป็นตำราวิชัยสงครามอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างเขามีการลงอักขระอะไรก็ไม่รู้เว้ย
เออ มันเป็นแบบอาคมไม่ได้แบบคุณไสยสมัยก่อนเขาเล่นคุณไสยกันเยอะด้วยแหละ
มันเป็นแบบเออ
ก็เลยแบบ
อืม ซึ่ง น่าตื่นตาตื่นใจนะ เพราะว่าฉันอะชอบเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าปกติเป็นคนไม่ค่อยเชื่อ ไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้เท่าไหร่
เชี่ย ทุกคนดู
ทุกคน
ตรงเนี้ยคือกาแบบเอาจริงกูกลัวมากเลยนะ
อุ้ยแล้วมันอุดมสมบูรณ์มากเลยอะมันน่าจะกินเยอะเนาะ
มันไปเอาอะไรจากที่ไหนมากิน
เออ ตัวแบบ
แล้วดูปากมันดิ คูเบ้กรีดแน่เลยอะถ้าคูเบ้มา
โอ้ย
เว้ย
เอาจริงก็ประมาณนี้เนาะ
ก็
เออ
ใช่ข้างในก็แบบว่าอย่างที่บอกก็คือส่วนใหญ่เป็นของจริงเกือบทั้งหมดก็น่าจะมีจำลองบ้างแค่นิดหน่อย เออก็ สวยเนาะเพราะว่า
เป็นอะไรที่ Amazing นะ
ไป
หลายๆคน
มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปหาดูได้ง่ายๆด้วย
ถ้วยจานอะไรอย่างเงี้ยลาย
เออ
โบมายัง
อีกอย่าง เราเราต้องเราจะบอกกันว่าการเข้ามาที่นี่ มันยังไงบ้าง
ง่ายมาก ก็คือถ้าเป็นนักศึกษาสามารถ
หรือว่านักเรียนเนี่ย
หรือว่านักเรียนเปิดเปิดบัตรนักเรียนให้ดูได้เลย
ใช่ไม่จำเป็นต้องเอาบัตรตัวจริงมาด้วย
ถ้า อืม ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จ่ายสามสิบบาท
ง่ายๆ
นักท่องเที่ยวหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะทุกคนเพราะที่เนี่ยมันแบบเป็นแอร์
ข้างในเป็นแอร์หมดเลย
You English นะ English one hundred fifty บาท
อ๋อโอเค ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน
เออ ใช่ก็
เอาจริงนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยมาทัวร์กันเยอะมากเพราะว่ามันแบบก็เป็นสถานที่ที่ คนที่ไม่เคยเข้าอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็เห็นว่าเขามาสอนลูกเนาะว่าเออประวัติศาสตร์เป็น
จบจบกินข้าวหิวหิวหิว
ก็ประมาณนี้ทุกคน